สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นจะมารีวิวโรงแรมที่เฟิร์นพักอยู่นะคะ ที่พัทยาหาดจอมเทียนนะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ Golden Jomtien Beach Hotel ค่ะ คือที่นี่สวยมากแล้วก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะที่เฟิร์นถ่ายอยู่ก็คือล็อบบี้หน้าโรงแรมนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะสำหรับเฟิร์นมา 3 คนเฉลี่ยคนละ 500 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ติดทะเลหาดจอมเทียนเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูนะคะ ว่าที่นี่ติดทะเลยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือข้างหน้าของโรงแรมค่ะ คือทุกคนดูสิคะ มันอยู่ติดทะเลเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถถ่ายรูปจากโรงแรมไปติดวิวทะเลได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รีวิวห้องพักกันนะคะ เฟิร์นก็พักอยู่ที่ห้อง 529 ค่ะ ที่นี่ก็ใช้ระบบสแกนคีย์การ์ดเปิดประตูค่ะทุกคน พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอนี่เลยค่ะ เราจะเจอที่เสียบคีย์การ์ดนะคะ พอเสียบปุ๊บทุกอย่างสว่างปรึ๊บเลยนะคะ ทั้งไฟทั้งแอร์ก็จะโดนเปิดโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ แล้วแต่ใครชอบหนาวชอบร้อนนะคะ ก็ปรับตามใจฉันเลยค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นตู้กระจกนะคะ เป็นตู้กระจกด้วย แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีเสื้อสำหรับ เป็นชุดอาบน้ำนะคะ เป็นชุดอาบน้ำเฟิร์นมากัน3คนนะคะ ได้ทั้ง3ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาออกมาให้ดูนะคะ ค่ะ ข้างในก็กว้างอยู่นะคะ ข้างในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีไฟด้วยนะคะ แล้วก็จะมีล็อกวางของข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีล็อกวางรองเท้า แล้วก็วางของอเนกประสงค์ด้วยนะคะ มี2ชั้นด้วยกัน แล้วก็จะเป็นตู้เซฟเนาะ ถ้าใครแบบ มีของมีค่ามาเยอะก็ใส่ตู้เซฟไปเลยค่ะ โอเค พอตู้เสื้อผ้าเสร็จนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์วางของอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ เป็นเคาน์เตอร์วางของเป็นทำงานอ่านหนังสือนะคะ ก็ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีชั้นประดงประดับดอกไม้นะคะ 2ชั้นด้วยกันนะคะ เป็นชั้นแก้วนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น1เครื่องเล็กๆนะคะ สีดำมาฝั่งนี้บ้างค่ะ ฝั่งนี้ เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเฟิร์น พาเข้าไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างมากเลยค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็แบ่งเป็นโซนนะคะ โซนเปียกนะคะ เป็นโซนเปียกตู้กระจกนะคะ เดี๋ยวเราจะดูโซนเปียกตู้กระจกก่อนนะคะ โซนเปียกตู้กระจกนะคะ ก็มีสบู่แชมพูให้ด้วยนะคะทุกคน มีทั้งหมดกี่ขวดเนี่ยหนึ่ง มีทั้งหมด6ขวดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ ฝักบัวนะคะ มีฝักบัว2แบบนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิดน้ำให้ดูนะ โอ้ไม่เปิดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะโดนตัวเองนะคะ นี่ก็ผ้าเช็ดตัว มีผ้าเช็ดตัวให้ อย่างนี้ ชักโครกนะคะ ไดร์เป่าผม อ่างล้างหน้านะคะ ใหญ่มากเลย แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ เป็น อ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำใหญ่มาก ดูไฮโซยังไงไม่รู้เนาะ ก็มีหวีให้นะคะ มีแปรงฟัน มียาสีฟันนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือหมวกอาบน้ำนะคะ มีหมวกอาบน้ำด้วย แล้วก็ที่ปั่นหู ว้าว แก้วน้ำ3ใบนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เฟิร์นจะพาเพื่อนไปดูข้างนอกโซน เตียงนอน โซนเตียงนอนเป็นเตียงใหญ่เลยนะคะ เป็นเตียงใหญ่ ของเฟิร์นมากัน3คน เป็นเตียงใหญ่1เตียง แล้วก็เตียงขนาดนอนคนเดียว1เตียงค่ะ ขนาดนอนคนเดียวนี่ก็ใหญ่แล้วนะคะ ขนาดนอนคนเดียวเกือบ5ฟุตนะ เฟิร์นว่านะ มันก็ใหญ่พอสมควรนะ แล้วก็2คนนะคะ 2คนก็ ไม่แน่ใจว่ากี่ฟุตนะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลยนะคะ มีหมอนให้นะคะ คนละ3ใบค่ะทุกคน หมอนนะคะ หมอนนุ่มอยู่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ที่นอน โห ที่นอนนุ่มนี่ค่ะนุ่มใช้ได้ค่ะทุกคน
นอนใช้ได้
แล้วก็ข้างๆเตียงค่ะ ข้างเตียงก็จะมีที่เหมือนวางโทรศัพท์เนาะ ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีโคมไฟน้อยๆอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านเปิด มี2ม่านด้วยกันนะคะ เพราะคนที่นอนกลางวัน ก็ปิดม่านใหญ่ ม่านบ้างค่ะ โซนทีวี ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นทีวีจอแบนนะคะ ทีวีจอแบน แล้วก็มีเคาน์เตอร์ข้างล่างโต๊ะ ข้างล่างนะคะ ล่างทีวีก็ใส่ของอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ ให้เรา1เครื่องค่ะ สำหรับโทรไปเคาน์เตอร์ข้างล่างค่ะ ต้องการสั่งอาหารหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมค่ะ ก็มีรีโมทค่ะ แล้วมาโซนด้านนี้บ้างค่ะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน ประตูผ้าม่านเหมือนกัน ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงแบบวิวดีมากเลยนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ รูปภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นพาทุกคนไปดู ข้างนอกนะคะ ข้างนอกวิวข้างนอกก็คือจะเป็นประมาณนี้คือแบบ มันใหญ่มากนะ ขอโทษเถอะ คือแบบระเบียงข้างนอกคือใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือวิวดีมาก รู้สึกแบบสดชื่นนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ที่เฟิร์นเช่ามันจะเป็นฝั่งข้างหลังโรงแรมนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเตียงนอนเหมือนชายหาด1อันแบบนี้นะคะ1เตียง ค่ะ อันนี้เป็น เก้าอี้มีทั้งหมด3นะคะ แล้วก็โต๊ะอีกอันนึงนะคะ ที่นี่ราคานะคะ ราคาที่เฟิร์นจองมาค่ะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเนาะ โปรโมชั่นในราคา 1,500 บาท เฟิร์นมากัน3คน คนตกคนละ500เองนะคะ แต่ถ้าหมดโปรนะคะ ก็จะราคาปกติก็คือ 2,500 บาทต่อคืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบยังไงก็ลองติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ เพจโรงแรมไว้นะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่มีแค่ห้องนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆลงไปดูวิวข้างล่าง วิวชายหาด มันเป็นโรงแรมติดชายหาดนะคะ เป็นไปดูวิวโรงแรมติดชายหาด แล้วก็ไปดูสระว่ายน้ำข้างล่างกันนะคะ โอเค เราไปเจอกันที่วิวสระว่ายน้ำ
คนตอนนี้เฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปดูสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ สระว่ายน้ำของโรงแรมก็อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ตอนแรกเฟิร์นเข้าใจว่าที่นี่เล็กนะ แต่ดูไปดูมาใหญ่พอสมควรนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะทุกคนนู่นเห็นปะ สไลเดอร์ ตรงนี้เป็นลานกว้างเลยนะคะ Golden Jomtien Beach Hotel ค่ะที่นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปนะ เนี่ย ปะ ปะ มีลูกอันนี้ด้วยอะ ลูกกระบองเพชรอะทุกคน อันนี้ห้องน้ำสระว่ายน้ำอะค่ะ เฟิร์นพาดูห้องน้ำสระว่ายน้ำ ห้องน้ำสระว่ายน้ำเป็นหินอ่อน สวยดีเนาะ
มีปลาด้วยทุกคน นี่นะคะ สระว่ายน้ำโรงแรม ที่นี่ก็เป็นสไลเดอร์นะคะ สระว่ายน้ำใหญ่อยู่นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนเด็กน้อย มันดูไม่ลึก ฝั่งนี้เริ่มลึกแล้ว โอ้ น่าเล่นเนาะ น่าเล่นนะแพรว มีเป็นเก้าอี้ใต้น้ำด้วยทุกคน นั่งดริงนั่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืน นะคะ สวยดี สวยดี ยาว ยาวอยู่นะ ตั้งแต่นู้นมาถึงนี่ ตรงนี้ อันนี้เหมือนลึกอยู่ วิวสระว่ายน้ำมีที่ ถ่ายรูปสวยๆด้วย แบบติดทะเลเลยจ้า คือแบบวิวติดทะเลนะ ที่เฟิร์นบอกว่าวิวติดทะเลนี่เห็นปะข้างนอก เนี่ยวิวแบบ วิวติดทะเลอย่างนี้เลย อันนี้น้ำลึกมาตรงไหน สิ ชายหาดนี่วิวติดทะเลหาดจอมเทียนเลยอะค่ะทุกคน ปะ นี่อะ โรงแรมการ์เด้น Jomtien beach นะ วิวติดทะเล ตรงนี้แต่ก่อนเป็นอะไรนะสตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนตรงข้างหน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้เขาย้ายไปซอย16เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เฟิร์นจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินดูสตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนจะไปหา อะไรกินกันที่นั่นนะคะ
ค่ะเฟิร์นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอจบด้วยกับบรรยากาศของหาดจอมเทียนสวยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า